ผมวันนี้ก็จะเป็นเอ่อคลิปแรกของผมนะฮะสำหรับ Happy Wheel นะฮะโอเคเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะฮะ Play Demo โอเคเอานี้ละกัน โอเคฮะสองสองพ่อลูกนะฮะ ชะตากรรมของเขาจะเป็นยังไงเรามาชมกันดีกว่านะฮะมาถึงก็ไม่รอดละแขนหนึ่งแขนไปละ ไม่รู้ว่าจะอยู่แบบนี้ได้นานแค่ไหนนะฮะเรามาชมกันดีกว่า โอเคฮะยังปั่นอยู่เรื่อยๆฮะยังรอดอยู่ฮะทำบุญมาเยอะนะเนี่ย รอดขนาดนี้แล้ว เฮ้ยอย่าเพิ่งตกเอ้ยนี่ไม่ตายอึดอึดเป็นไงล่ะมึง นี่บวกสิบเลยนะเว้ย อืมอย่า อ๋อทางมันอยู่นี่นี่หว่า โอเคลูกหายไปแล้วฮะอ๋อ ไม่รอดฮะ ไส้ทะลงทะลักไม่เหลือเลยอู้หูจักรยานยังไม่ซ้ำอีกนะ ว่าตายแล้วแหละ โอเคเริ่มใหม่ฮะ ไหนวะทำไมไม่ขึ้นสักที เริ่มใหม่ดิวะโอเค restart level เอ้าเฮ้ย ให้เป็นเงี้ย เฮ้ย งงเลย ช่างมันนะเอาใหม่ ผมก็งงเหมือนกันนะยังไม่ได้ทำไม่ได้กดอะไรนะฮะอยู่ดีไอตัวนั้นมันก็ออกไปเอง มาเลยดีกว่า อู้ยไอ้ มึงเฮ้ยระวัง เอ้ยยังรอดเว้ย ไม่ตาย สุดยอดอะ ยังปั่นได้อยู่อะแบบ เอ๊ะทำไมมันไม่ตายวะ ไม่เป็นไรฮะ คงไม่นานฮะคงรอดอยู่ไม่นาน อ่า <laughs> คอหลุด โอ้ย เป็นไงล่ะเมาส์ตกเลยสุดยอดไปฮะ สุดยอดจนเมาส์ตกไปเลย โอเค อีกรอบฮะ มาเลยตอนนี้กูต้องผ่านให้ได้ มา หืมเป็นไงล่ะเมฟปะล่ะโชเซียนโชเซียนเมฟปะล่ะนี่ผ่านหมดเลยเอ้ยหมุน หมุนหมุนอืมเป็นไงเล่าแขนหลุดยังไม่หวั่นไหว ความตายไม่อาจ ยังไงล่ะไม่ปะล่ะโอ้โหกว่าจะผ่านได้อย่างนี้ต้อง ต้องเหรียญให้เขาหน่อยแล้วกันนะฮะ โอเคเรา ไปดูเอ่ม อันอื่นมั่งนะฮะ โอเค เราไปดูอันอื่นมั่งดีกว่าอืม Dawn of the Dead level เจ็ดโอเคลอง Dawn of the Dead แล้วกันนะฮะ Play now โอเค Water supply โอเคโอ้ ไปแล้วฮะตัวหนึ่ง เออ เป็นไงล่ะ Headshot เอาไม่ headshot เลย โดนขาสักได้ นี่ อะไรวะเนี่ย นี่ไง เฮ้ย ทำไมมันกลับไปวะ โอเคอะไม่เป็นไร โอเค เริ่มใหม่เลยดีกว่า ไม่เอาดีกว่า เอาด่านใหม่ดีกว่า เอา เอ่อ บี เอ็น เอ็กซ์ Part สอง Snow Mountain โอเค ลอง Snow Mountain กันดีกว่านะครับ เฮ้ย อะไรวะ อะไรวะเนี่ย ไม่เอาดีกว่า เล่นไม่เป็นเลย